ไม่ว่าเราจะวาง2ตำแหน่ง3ตำแหน่ง4ตำแหน่ง5ตำแหน่งก็ตาม นะคะแต่ละตำแหน่งจะมีความสำคัญในตัวเขาเอง ความซอฟต์หรือ ความ หนักแน่นของไพ่ก็จะเปลี่ยนเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย มันจะหนักแน่นไม่เท่ากับที่ใบนี้มาอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมว่าเขาจะกลับมาไหมก็กลับมานะแต่มันรักๆเลิกๆจำคำพูดที่อาจารย์พูด ก่อนได้ไหมทำไมอาจารย์บอกรักๆก็เลิกๆเพราะรักแล้วก็เลิกเห็นไหมคะมันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์รักๆเลิกๆทุกทรมานเป็นเหมือนวิบากกรรม แต่ยังไงเขาก็พยายามแหละว่าจะต้อง กลับมา เติมเต็มความสุขให้กับคุณแหละแต่ดู action มันก็ไม่ได้ แบบจะทำได้สุขอะไรมากมายเหมือนพอไพ่ไปเนี้ย ปุ๊บเห็นไหมว่ามันเหมือนลีลาไพ่ความสวยงามมันต่างกันเยอะมากแค่เปลี่ยนคนละตำแหน่งถูกไหมคะ เพราะว่า1 2 3 3ใบนี้มันจะมีอิทธิพลอย่างมากเลย เพราะจากที่2ใบที่เจ็บปวดมากมากไอ้10ดาบเจ็บปวดเหลือเกิน แต่พอ8ดาบไอ้โทษที8ถ้วยมันมีความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้นเพราะมันใบถัดไปมันเป็น10ถ้วยเพราะฉะนั้นมันอาจจะแปลไปรู้สึกว่า โอ้โหบทเรียนในอดีตที่ เจ็บปวดเนี่ย เข้าใจแล้วว่าช่วงที่ไม่มีกันและกันเนี่ยมันทรมานดูพระจันทร์เศร้าเด้ เขาอะอยากกลับมามากเนี่ยหันหน้าเนี่ยเดินมาเนี่ยอาจจะแปลว่าหันหน้ามาตรงนี้ก็ได้เขาอยากกลับมา และการกลับมาครั้งนี้เขาจะรักคุณมากๆจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์จะให้เกียรติจะยกย่อง แล้วถ้ายังไม่มีลูกก็อาจจะวางแผนมีลูกด้วยกัน จะดูแลในเรื่อง support เรื่องเงินคุณมากขึ้น จากที่แต่ก่อนอาจจะมองว่าไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่แต่ต่อไปนี้คุณอยากได้อะไรก็จะได้ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนและพวกคุณจะอยู่กันอย่างมีความสุข มันก็จะต่างจากไอ้ตรงนี้มาตรงนี้อันนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ อืม ตรงอะไรนี่ อัศวิน ไม้เท้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อัศวินไม้เท้านี่คือการติดต่อกันใช่ไหมคะ
การติดต่อการเดินทางความเจริญเติบโตก้าวหน้า
สื่อสารใช่ไหมคะ อืม
ยานพาหนะคือการเดินทางแต่มันคือการพัฒนาการเติบโตเป็นพลังงานธาตุไฟ และมันขยายด้วยไพ่ดีก็ต้องแปลไปในทางที่ดี
เออ อืม
มันอยู่ที่ไพ่ที่เชื่อมจะเอาความรู้ที่เรียนไปเนี่ยไปทำ
ดังนั้นแล้ว
YouTube เราจะประสบความสำเร็จไหม
ใช่ จะใช่จะทำประโยชน์ได้มากมายไหมหรือไม่ทำดีกว่า เนี้ยค่ะกับบุคลิกของเรานะคะ พระอาจารย์ทำนายได้เลย
แปลเองนะแปลเองนะ
อ้าวให้ปาแปลเหรอคะ
ให้แปลไงไม่งั้นเราจะเรียนไปทำไมเราต้องหัดแปลดีจะมาให้อาจารย์แปลใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์ก็ค่อยพูดทีหลัง
อืม เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้ เป็นไปได้แล้วก็ ยังไงอ่ะ ตรงนี้เป็นอะไรนะคะอาจารย์
หกไม้เท้า
Emperor
The World 7ถ้วย7ไม้แล้วก็ The Emperor ค่ะ
ปาดูแต่ว่ามันเป็นไปได้ค่ะประสบผลสำเร็จแต่ว่าปาไม่เข้าใจสามใบค่ะ The World แล้วก็เจ็ดถ้วยแล้วก็ Emperor ค่ะปาแปลไม่ได้
โอเค การอ่านไพ่คือการเชื่อมโยงหน้าไพ่เนาะ1 2 3 4 5ต้องเชื่อมให้มันเป็น เรื่องเดียวกันให้ได้ความรู้ที่เราเรียนไปเนี่ยเราจะไปทำ YouTube จะเป็นประโยชน์ไหมและจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแค่มอง5ใบเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันได้ถูกไหม
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยปัญหาคือ
ได้
คนจะออกคำพยากรณ์ในการเชื่อมโยงเนี่ยไม่ค่อยได้กันปัญหามันอยู่ตรงจุดนั้น เราค่อยๆพูดทีละใบนะคะ เราค่อยๆเชื่อมไปอย่างใบที่หนึ่งเนี่ย6ไม้เท้าเนี่ยถ้าตามหน้าไพ่มันคือคนขี่ม้าแล้วเข้าไปรบชนะกลับมา แล้วก็มีคนมารอต้อนรับแต่ไม้เลข6ทุกใบมันคือการใช้เวลา แต่ไพ่วันนี้มันคือ victory คือชัยชนะ เพราะฉะนั้นในเมื่อไพ่ใบที่หนึ่งดีและไพ่ขยายก็ต้องไพ่ขยายยังดีอีกมันก็ต้องบอกว่า มันอาจจะใช้เวลาหน่อย อาจจะใช้เวลา6เดือนก็ได้อ่ะ6เดือนคุณก็เป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้เพราะมันเป็นทั้ง The World และภาพเป็นผู้หญิงเนี่ยถือคทาเธอเต้นรำแบบมีความสุข อันเนี้ยช่อมะกอกช่อรวงข้าว ที่โอบล้อมตัวเธอไว้เนี่ย มันคือการ balance ตัวเธอเองได้เธอมีคทาเธอแสดงความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นเมื่อเรียนจบจึงสามารถที่ออกมาแสดงบทบาทของตัวเอง The World คือต่างประเทศอาจจะทำช่องไปถึงต่างประเทศก็ได้ คนต่างประเทศเนี่ยเห็นบทบาทของเรามากขึ้นช่องไปถึงต่างประเทศได้ ไอเดียความคิดเชิงสร้างสรรค์ของเราเนี่ยมันจินตนาการได้เยอะมากเราเป็นคนที่มีไอเดียดี เราจะสามารถแสดงบทบาทตัวเองแสดงความคิด ศักยภาพในตัวเองให้คนในสังคมได้เห็นและชื่นชม และมันก็ต้องเป็นประโยชน์แน่นอนนะคะ7ไม้ใครก็ตามที่อาจจะมีปัญหา หาทางออกกับตัวเองไม่ได้ไม้ที่มันขวางอยู่ข้างหน้าคือปัญหากับคนคนนี้เจอแต่เมื่อเขาได้มาฟังคำพยากรณ์ของเราเนี่ยเขาจะรู้เลยเป้าหมาย การทำชีวิตของเขาไปถึงจุดของความยิ่งใหญ่ไพ่ The Emperor ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยความยิ่งใหญ่ก็ตาม เขาจะรู้จักคำแนะนำของเราคำพยากรณ์ของเราเป็นแรงบันดาลใจเจ็ดถ้วย ให้คนคนนี้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปถึงสำเร็จ หรือจะแปลว่าตัวเราเองก็มีความเพียรพยายามที่จะไปถึงจุดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อย่าลืมเรามีไพ่ Major ถึง2ใบ นี่คือหลักการแปลค่ะ
เข้าใจค่ะ พออาจารย์พูดแล้วเข้าใจ แต่ว่าพอตัวเองพูดไปไม่ได้ ไปไม่ได้แบบอาจารย์พูด
มันต้องใช้เวลา
รู้แต่ว่าตรงเจ็ดถ้วยเนี่ยมันคือหลากหลาย รู้แต่ว่า The World เนี่ยมันทั่วโลก แล้วรู้แต่ว่า Emperor เนี่ยคือประสบความสำเร็จรู้อยู่ในใจค่ะอาจารย์ แต่ว่ามันเชื่อมไปไม่ได้ มารู้แต่ว่ามันได้มันสำเร็จ แต่ว่าไอ้ทั่วโลกกับความหลากหลายตรงนี้มันจะเชื่อมยังไง
มันคือการจับวลีคำพูดนะมาผูกเป็นเรื่องนะคะ อย่างสมมติว่า อาจารย์จะพูดในช่อง YouTube อยู่เหมือนกันอะ กา กาน้ำ กากี กาดำ ความหมายเปลี่ยนไหมคะ ก็คือคำที่มาเชื่อมมันก็จะเชื่อมออกไปเรื่อยๆ แล้วแต่จินตนาการ ไปนาไปไร่ไปสวน คำว่าไปกับคำมาขยาย มันก็แตกแขนงไปเรื่อยๆ ไปสวนชมดอกไม้ มันก็เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ คือการเชื่อมนะ มันคือการสมาสสนธิในภาษาไทยเราแหละ การผสมคำ อันนี้ก็เหมือนกันไม่ต่างกันค่ะ เราแค่จินในเมื่อเรารู้แล้วว่า The World มันคืออะไร เจ็ดถ้วยมันคืออะไร Emperor มันคืออะไร มันคือความหมาย fix อ่ะ เราอยู่ใน memory เราอยู่แล้ว เราให้เก็บเอาคำพูดสามคำที่เรารู้ความหมายแต่มาเชื่อมโยงเข้ากันว่า แล้วเราจะเอาความหมายอื่นมาผูกเพื่อร้อยเรียงให้ตัวนี้มันเชื่อมกันได้อย่างไร อย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เพราะเรารู้อยู่แล้วไง
มันยังไม่ทะลุไปตรงนั้น แบบมันรู้อยู่ อย่างอันเนี้ย โอเค ประสบผลสำเร็จ แล้วมันไปสัมพันธ์กับ The World ยังไง รู้แต่ว่ามีหลากหลาย เอ๊ะ แล้วมันจะไปเชื่อมยังไงหลากหลาย รู้ว่า The Emperor เนี่ย มันก็ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ มันติดอยู่สามใบนะคะ คืออยากบอกความรู้สึกว่า รู้แค่นี้ค่ะ
จ้าจ้าแล้วอาจารย์อธิบายเมื่อกี้เราเข้าใจไหมล่ะว่าเราจะไปต่อแบบไหน
เข้าใจ เข้าใจเลยค่ะ ถ้าให้ปาลองสรุปใหม่เนาะ ประสบผลสำเร็จจะมีผลประโยชน์ไปทั่วโลกเลย แล้วก็เขาจะได้ประโยชน์มากมาย แล้วก็จะเกิดประสบผลสำเร็จในการที่เรานำประโยชน์ตรงนี้ไปใช้ได้มากมาย
ถูกต้อง
คือนำก้นอาจารย์
ได้นั่นแหละ
ตอนแรกเนี่ยไม่รู้อาจารย์ ตอนแรกไม่รู้ อืม
ได้นั่นแหละค่ะ
ก็รู้แต่ว่าไพ่สองใบนี่แล้วไพ่ที่อยู่ใกล้ Emperor นี่ ถือว่าเป็นอุปสรรคไหมคะอาจารย์
ตัวไหนคะ
ตัวที่ถือไม้อะไรนะคะ
นี่เหรอ
ใกล้ Emperor เนี่ยค่ะ
อันนี้ไงที่อาจารย์แปลว่าคนที่มีปัญหา เราถามว่าเราจะทำงาน YouTube แล้วเป็นประโยชน์สำหรับ คนอื่นไหมถูกไหม
คนอื่นไหม
นี่ไงไพ่มันตอบให้เราแล้วคนที่มีปัญหาก็คือดู
ค่ะ
action 7ไม้ดิ คนเนี้ย มันออกไปไม่ได้นะไม้7อันนะ ตั้งขวางมันอยู่ถูกไหม มันมีปัญหาไหมมันต้องฝ่าวงล้อมออกไปใช่ไหมไอ้ความหมายไพ่7ไม้เนี่ย
ค่ะ
ต้องฟันฝ่าอุปสรรคใช่ไหมเพราะนั้นเราในเมื่อ
ค่ะ
topic เราบอกว่าเราทำงาน เราจะไปทำคลิป YouTube เนี่ย เราจะประสบความสำเร็จและเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นไหมเพราะนั้นความหมายไพ่วันนี้มันก็คือเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เขามีปัญหา ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาด้านการงานความรักคือปัญหาในชีวิตอ่ะ การเงินอะไรก็แล้วแต่เพราะอันนี้มันคือปัญหา คำพูดการแสดงออกของเรา The World คือการ action การแสดงออกของเรารวงข้าวคือความอุดมสมบูรณ์คือความสุข นะคะ ความรู้หลากหลายเนี่ยถ้าเอาจะหยิบยิบย่อยไอ้ที่ลักษณะวัวสิงโตนกคนเนี่ย คือกำลังธาตุไฟดินลมน้ำเนี่ย เรามีความสามารถหลากหลายที่จะ นำศักยภาพของตัวเองอะ มาตีแผ่ให้คนได้รู้ว่าคนที่มีปัญหาเนี่ยจะแก้ไขปัญหาชีวิตได้ยังไง คำพูดหรือการแสดงออกของเรามันเป็นแรงบันดาลใจ เห็นไหมคะ7ถ้วยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนที่มีปัญหามองเห็นโอกาสหลายๆอย่างแล้วเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปในทางที่ดีขึ้น แล้วเขาประสบความสำเร็จได้นั่นคือตัวที่เราถามว่าเราจะทำประโยชน์ให้คนอื่นไหมแล้วย้อนกลับมาดูตัวเราเองว่าตัวเราเองก็มีความภาคภูมิใจ ที่สามารถสร้างช่องตัวเองอ่ะมีชื่อเสียงไปทั่วโลก
อืม
ก็ย้อนกลับมาแปลความหมายสำหรับตัวเองได้ด้วยเพราะเราถามสองนัยยะเมื่อกี้ว่าตัวเรากับ คนดูจะได้ประโยชน์ไหมถูกไหมคะ
ขนลุกเลยค่ะอาจารย์
อืม
อาจารย์แบบทำให้พอรู้บ้างขนลุกเลยค่ะ
อืม
อืม มันเหมือนกับ คนพูดไม่ได้แล้วเออเราเริ่มพูดได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือ
นั่นแหละอาจารย์อยากให้รู้แบบนั้นแหละค่ะแล้วไปต่อยอดเอา อาจารย์ถึงบอกว่าเรี
อาจารย์
ยนตัวต่อตัวมีประโยชน์เพราะว่าไม่เข้าใจอะไรอาจารย์เขาจะจี้จี้จี้ให้แล้ว เราก็เก็บพวกเนี้ย
อาจารย์เก่งมากเลยอะ อาจารย์เก่งมากเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คือวันเดียวอาจารย์ทำให้แบบว่าเรามั่นใจเลยอะ